อย่างเช่นเลขที่บ้าน เก้าสิบเก้าทับเก้า ยกตัวอย่างเลย คนที่มีเลขที่เก้าเป็นตัวเลขท้ายของบ้าน บ้านนั้นเป็นบ้านที่เสื่อมโทรม คำว่าเสื่อมโทรมความหมายคือไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวบ้าน ไม่เคยคิดที่จะให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาง่ายๆ จะเป็นคนที่ดื้อรั้นดันทุลังค่ำครึหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่า ผู้ใหญ่มีความสำคัญมากกว่า คนคนในบ้าน ฉะนั้นอิทธิพลของความคิดมันจะไปตกอยู่แค่คนใดคนหนึ่ง แล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่าคนภายในบ้านที่เป็นสมาชิก รู้สึกอึดอัด อยากจะออกจากบ้านนี้อยากจะไปเรียนที่อื่นอยากจะไปใช้ชีวิตที่อื่นอยากทำงานที่อื่น อยากจะออกจากตรงจุดนั้น เพราะใครที่อยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้า หรือคำหมายความว่าคือเลขเก้านะคือเป็นคนไม่มีความสุขกับที่อยู่ คิดถึงผูกพัน แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ หนึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวบ้านไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่า มีอำนาจเพียงพอ นี่คือเลขเก้า ฉะนั้นต้องเอาเลขอื่นไปช่วย หนึ่งตัวเลขเปลี่ยนชีวิต อ่ะสมมติเลขที่ เลขท้ายเช่นสองห้า สองห้าทับห้าเลขห้าตัวสุดท้าย หรือสองเจ็ดทับห้าเลขห้าตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมจะบอกให้แล้วกัน สมมุติถ้ามีตัวเลขห้า แปลว่าอะไร แปลว่าบ้านหลังนั้นมีศักดิ์มีสี เพราะอะไรรู้ไหมครับ เป็นความรักที่ ดูไม่กลมเกลียว เป็นความรักที่ ต้องการให้ใครคนหนึ่งเห็นคุณค่า เห็นความดีงามเห็นว่าตัวเองสำคัญฉะนั้น พี่น้องครอบครัวจะเป็นลักษณะเหมือนแข่งขันกันโดยไม่รู้ตัว หรืออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนกับไม่มีความเป็นน้ำหนึ่ง กลมเกลียวดูเหมือน ดูเหมือนนะถ้าสมมติสองเจ็ดทับห้า สองห้าทับห้าเลขห้าตัวสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับ ทำเพื่อให้คนอื่นพอใจ หรือเขาเรียกว่าไม่อยากจะปะทะ ไม่อยากจะ มีอะไรมากไปกว่านี้เรื่องของความขัดแย้งหรือปากเสียง แต่ทุกคนมีหน้าที่การงานดีได้ มีอาชีพทำได้มีความมุ่งมั่นมีความขยัน แต่ตัวเลขมันบอกว่า มันไม่ได้มาจากความรักที่กลมเกลียว หรืออีกในหนึ่งเขาเรียกว่า ถ้ามีบ้านก็ต่างคนต่างอยู่ คนหนึ่งอยู่ห้องหนึ่งคนหนึ่งอยู่ห้องหนึ่งใช้ชีวิตแบบเหมือนแบบใช่อยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า หรือไม่งั้นก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ลงท้ายด้วยเลขห้าเนาะก็มีบ้านนี้ล้อมรั้วหนึ่งบ้านนี้ล้อมรั้วหนึ่งบ้านนี้ล้อมรั้วหนึ่งมันเหมือนกับ แยกกันอยู่จริงๆแต่ ถ้ายังมีผู้ใหญ่ยังมีคนที่รักใคร่ก็จะแสดงออกว่ารักกันหรืออยู่ด้วยกัน แค่นั้นเองเล่าให้ฟังว่าตัวเลขหนึ่งตัวเลขไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวบ้านอย่างเดียวนะตัวบ้านตัวเลขนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเรา สิ่งที่เราอึดอัดที่สุด สิ่งที่เรากำลังโหยหาที่สุด เราจะได้สิ่งนั้น เราจะได้สลัดสิ่งนั้นออกไปถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดี อยากได้เลขนี้นะติดต่อ ไลน์ แอท โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่ง แอท โพเพทัสสองศูนย์สองหนึ่งนะ มีค่าครู บอกให้เลยนะว่าเลขทุกเลขผมเห็นเพราะว่าผมมีพลังจิตผมเห็นทุกเลขและผมเห็นทุกความหมายของเลขเห็นทุกบ้าน ว่ามีจุดอ่อนอะไร ทุกทุกบ้านต้องมีจุดอ่อนแต่เราจะไปสร้างจุดแข็ง แล้วสร้างจุดเปลี่ยนแปลงของตัวบ้าน ไม่กู้ไม่ยืมไม่ขอไม่ลำบากใจ แล้วเราจะได้เลขขนาดเท่าบัตร credit card พื้นหลัง ตัวเลขสีขาววัสดุอะไรก็ได้ไปทำเองนะผมจะบอกตัวเลขแล้วคุณผู้ชมไปทำเอง ไปติดวันไหนก็ได้เพราะทุกวันคือวันดีของเราเวลาไหนก็ได้เวลาดีของเรา หนึ่งตัวเลขไปติด ตรงข้ามบ้านเลขที่เดิม แล้วคุณผู้ชมจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลง วันนี้ผมหมอแคนต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ